สำหรับคนที่ใช้รถไถไม่อยากเสียเงินหลายหมื่น อย่าเลื่อนผ่านคลิปนี้ครับ ช่วงหน้าร้อนนะครับ อุณหภูมิของเครื่องยนต์มันสูงขึ้นนะครับ บวกกับสภาพแวดล้อมที่เราใช้งานอยู่นะครับ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นฝุ่นฟางอะไรก็แล้วแต่นะครับ อาจจะทำให้เครื่องยนต์เราร้อนจัดนะครับ เคสนี้นะทุกคนน้ำรั่วที่ตาน้ำนะทุกคน น้ำรั่วที่ตาน้ำฝาสูบมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ เป็นแบบนี้นะทุกคน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเราเห็นอาการแบบนี้แนะนำให้เราดับเครื่องทันทีนะทุกคน แล้วทำการแก้ไขนะครับ ส่วนใครที่พอจะเป็นช่างนะครับ ก็สามารถทำได้โดยไม่ยากนะครับ ทุกคน ตาน้ำตัวนี้จะเป็นตาน้ำของฝาสูบนะทุกคน การเปลี่ยนการแกะก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเราจะแกะนะครับ ก็แค่เราเอาไขควงตอกเสียบเข้าไปในตาน้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็งัดออกมาเลยนะทุกคน แต่สำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะครับ อันนี้แนะนำให้ช่างเขาแก้ไขให้นะครับทำไมตาน้ำตัวนี้มันถึงรั่ว สาเหตุก็คือเกิดจากการกัดกร่อนของน้ำจะพบบ่อยที่รถเก่านะครับ และก็เป็นรถที่ไม่ได้เติมน้ำยาหล่อเย็นนะทุกคน ถ้าเราไม่ได้เติมน้ำยาหล่อเย็นแล้วสนิมมันจะไปกัดกร่อนตาน้ำนะครับ ลักษณะตาน้ำนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนเนี่ย ถ้ามันโดนสนิมนะครับ โดนสนิมกัดกินนะครับ มันก็จะผุ นะครับ มันจะผุ มันจะทะลุนะครับ มันทะลุแล้วมันก็ทำให้ น้ำรั่วซึมแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคน น้ำยาหล่อเย็นเนี่ย นอกจากเขาจะมีหน้าที่หล่อเย็นนะครับ แล้วก็ ไม่ทำให้ ชิ้นส่วนในเครื่องยนต์ของเราเกิดสนิมนะครับ นี่คือข้อดีของเขานะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เราจะใช้เป็นผงก็ได้ เป็นแบบน้ำก็ได้ แบบผสมน้ำก็ได้ก็แล้วแต่นะครับอ่าแล้วแต่เราจะสะดวกนะครับ แต่ผมแนะนำให้เติมน้ำหล่อเย็นนะครับ ดีกว่าเติมน้ำเปล่า น้ำบาดาล น้ำบาดาลยิ่งอันตรายนะครับ ทุกคน น้ำบาดาลนี่แบบสนิมเยอะ ก็ให้ทุกคนสังเกตนะครับ รถของเราว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ถ้ามีจุดรั่วซึมก็แนะนำให้แก้ไขนะครับ ทุกคนเพื่อป้องกันไม่ให้เราเสียเงิน หลายหมื่นบาทเลยนะทุกคน ถ้าเครื่องยนต์น็อกนี่คือเสียเงินหลายหมื่น เพราะฉะนั้นก็ให้เราตรวจสอบรถเรานะครับ ก่อนนำไปใช้งานทุกวันนะครับ ด้วยความเป็นห่วงจากช่างประสารสอนซ่อมคูโบต้าโนหนึ่งนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ